ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะร่วมประชุมวางแผนกับคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาเรือรบหลวงโพสามต้นค่ะเพื่อวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการและร่างแผนแนวทางปฏิบัติโดยคาดหวังให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แห่งใหม่ค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมห้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนายณรงค์ธีระจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาเรือรบหลวงโพสามต้นจังหวัดจันทบุรีครั้งที่หนึ่งเพื่อรับฟังความคิดเห็นและร่างแผนโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เรือรบหลวงโพสามต้นให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์แหล่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรี โดยในที่ประชุมได้คาดหวังให้พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เป็นแหล่งเรียนรู้ของทั้งเยาวชนและบุคคลทั่วไปแบบครบวงจรจึงได้ร่วมวางแผนกับภาคส่วนต่างๆอาทิองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและชาวบ้านในพื้นที่โดยจะก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ที่มีความกว้าง สิบจุดหกแปด เมตรและยาว หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตรพร้อมปรับแต่งภูมิทัศน์รอบบริเวณอู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีให้สวยงามเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว สำหรับเรือรบหลวงโพสามต้นในขณะนี้ได้ปลดประจำการจากกองทัพเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางจังหวัดจันทบุรีจึงมีความประสงค์จะขอรับมอบเรือรบหลวงโพสามต้นมาประดิษฐานณบ้านเสม็ดงามจังหวัดจันทบุรีเนื่องด้วยชาวจังหวัดจันทบุรีมีความผูกพันทางประวัติศาสตร์อันเกี่ยวเนื่องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อครั้งที่พระองค์ต่อทัพเข้ายึดค่ายโพสามต้นจากพม่าได้สำเร็จราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ โดยเรือรบหลวงโพสามต้นถือเป็นเรือรบหลวงที่ใช้ในราชการทหารมาอย่างยาวนานพร้อมทั้งเคยเดินร่วมพระราชพิธีของควีนอลิซาเบธที่สองและเคยเป็นเรือฝึกของโรงเรียนนายเรือเมื่อครั้งยังประจำการจึงถือเป็นเรือที่ทรงคุณค่าทางจิตใจและถือเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ